สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกา สองห้าหกสามเนาะ ตอนนี้ต้นเล็ก ก็ปลูกประมาณสิงหา ที่ฝ่าจะเสร็จสิงหานี่ก็คงประมาณถึงวันที่สิบห้าเนาะ สิบห้า สิบห้าสิงหา อย่างต้นนี้ชุดนี้ต้นเล็กนี่คง เสร็จประมาณนั้นแหละ วันที่สิบห้าสิงหา ก็ปลูกเริ่มต้น เริ่มต้นตั้งแต่ต้นเดือนสิงหา ทีนี้ก็ไล่ไล่ไล่ลงมาเรื่อย ก็คงประมาณนั้นแหละ ไล่กันมา อันไหนที่มันเสร็จก็ประมาณสิบห้าสิงหาก็เสร็จ ก็ปลูกอยู่คนเดียวเนาะ ทยอยไปเรื่อยๆ วันละห้าต้น สิบต้น ยี่สิบต้น <laughs> ก็ปลูกไปเรื่อย ก็ เสร็จพอดี ตอนนี้ก็ ประมาณต้นต้นเดือนแล้วล่ะ ต้นต้นเดือนสิงหา ตอนนี้ ก็ออกยอดไปเรื่อย นี่ก็ ต้นเดือนสิงหาเนาะ <laughs> ภาพจะโยกนิดนึง แมวมันกวน แมวมันมาด้วย แมวมันกวน มันชนวิ่งชนมือ นี่ก็ต้นเดือนสิงหาเนาะ ก็โตนิดนึง ต้นเดือนสิงหา นี่แหละ ต้นเดือนสิงหา ก็ประมาณเนี้ย ก็ เอามาให้ดูเรื่อยๆ ถามว่าประมาณสักกี่วัน มันเสร็จก็กลางเดือนสิงหา ก็คร่าวๆก็ประมาณสามเดือนเนาะ สามเดือน อันเนี้ย สามเดือน สามเดือนฝ่าๆก็เริ่มต้นตั้งแต่สิงหา เดือนนี้พฤศจิกาวันที่ยี่สิบห้าแล้ว ก็ กันยา ตุลาพฤศจิกา กันยาตุลาพฤศจิกา สามเดือน สามเดือนกว่าเนาะ ก็คงประมาณนี้แหละ ผิดถูกไงก็ ก็ไล่กันแล้วกัน ก็เดือนสิงหาแหละ เสร็จก็กลางเดือน กลางเดือนสิงหา แล้ววันนี้วันที่ยี่สิบห้า ก็จะมีขึ้นเสมอมั่ง ไม่เสมอมั่งอะเนาะ ก็ปะปะปนกันไป ก็อย่างเงี้ย ก็เอามาให้ดู ผมก็เข้าดูทุกที่แหละ ที่เขาปลูกมะลิเนาะ ตอนนี้ปลูกมะลิ ไม้อื่นก็ยัง ยังไม่ได้ปลูก เพราะที่ดินยังไม่พร้อม ยัง ยังมียางพาราเต็มอยู่ เดี๋ยวรอเคลียร์ให้ ให้ ให้ดีก่อน ไงก็จะเอาไม้อื่นมาปลูกมะลินี่ก็จะพอแล้ว ก็เดี๋ยวจะแซมดูอีกที ครับ ก็ วันนี้ก็ชมกันไป เพลินๆ คลายเครียดเนาะ ไม่มีอะไรมากมาย ครับขอบคุณทุกท่านครับ แมวกวนด้วยแมวตามมา <laughs> มันชนมันชนไปไหนไม่ได้ตามตลอด